นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
เจริญพรคนไม่โชคโอ้ย อันใดน้อบัดน้อเนาะ อีหยัง มาเบิ่งหน้ามายิ้ม
คัน เอาคันเฮ็ดหน้าก็สิบ่มีแนวเดียวบ่ครับผม
มันบ่เข้า จักงวดจักงวดแล้วบ่เข้าอยู่นี่
โอ้ย
คือมาอีกอยู่ซั่นดอก
ก็นี่แหละครับก็ ได้ยิน แม่ว่าพระอาจารย์ ส่งเป็นตาคือจังบ่ค่อย สิสำบายปานใดคือจังบ่ซื่นบ่ใสแท้สองมื้อมานี่ว่าซั่น ผมก็เลยมาส่องเบิ่งนี่แหละครับ
บ่ซองเบิ่งผมมาถามข่าวว่าสำบายบ่สำบาย่
แม นครับผมแม่นครับ
ก็ถามกันถามกันนั่นเด้อจะไปหลายอย่าง
โอ้ย ก็ให้ถามหลายๆแหน่ครับบ่ได้คุยกันมาสองมื้อสามมื้อแล้วครับผม
พี่ก็บ่ได้คุย
<laughs> อาจารย์ FC ถามหา แอดปานใดจะไปหาอาจารย์ใคร17 18 19มื้อนี้วันที่19
ค่ะ
สองมื้อมื้อนี้มื้อที่3ครับ โอ้ยตั้งแต่วันที่16ครับผมวันที่16ก็บ่ ได้ลงครับบ่ได้มา
16 17 18
ครับ FC เพิ่นว่าเอา ไปตามพระอาจารย์ไข่เหมือนเดิมนะแอดว่าซั่น กะครับผมสามารถคือเก่าหันหลาจังใดก็อยู่นี่เนาะ
อืม
ค่ะ
นะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเด้อ FC ก็ คอมเมนต์มาทาง รวยบ่เลิกอยู่ เป็นหยังคือนานมาลงโพดแท้ทุเทียคือตองหวดเว้าโลดสั่นอยากเห็นเด้อยากเห็นคนมีโชคกับอาจารย์เนี่ยอยากย่ำสัมภาษณ์หาทายอาณาอาจารย์นั่นแน่คือมวนแถว่าสั่น FC ค่ะ
ไทยเอาหนาบ่
อยาก บอกคนไม่โตกันอยากเขียนก็มาพอกับวันที่11ตัว
วันที่11จะค่อยมาพ้อกัน
อืม
เนี่ยนัดวันที่อีกแล้วบัดนี้ผมก็สิจดเลยล่ะ บ่ที่จริงกะวันที่
11 12ก่อน
จริงวันที่17กะเข้ามาอยู่ครับมาตอนเช้าแต่ว่าพอดีพระอาจารย์ว่า ช่วงนี้ว่า
ง่ายยากที่ช่วง
เมื่อยครับผมเมื่อยแน่ก็เลยบ่ทัน
ยากอะไร
อยากเปิดวาจาปานใดปิดวาจาซะก่อนจัก 3-4 มื้อว่าซั่นก็เลยว่าเอาโอเคครับผมให้พระอาจารย์พักผ่อน นี่ก็คือที่ไปที่มา
อืม
นะครับบัดนี้ก็พอผ่านไปแล้ว3 วัน <laughs> ต่อพระอาจารย์ครับ
ว่า
งวดที่ผ่านมา บ่เข้าเนาะ
ว่าเขา
ความฝันก็คือยังบอกนั่นล่ะความฝันอาจจะมาได้หรืออาจจะบ่มาก็ได้
แต่ก็เรื่องนั้นเนาะ
ครับแต่ว่า FC บอกเสียดายเด้แอดว่าซั่น เห็นบ่วันที่16จะกลับมาใหม่อันเลขไอ้อย่าลืมวันเกิดเราสุดท้ายมาย้ำวันเกิดเห็นไหม
อืม
ที่ผมเอา ลงคลิปสุดท้ายไปบอกเพิ่นว่า วันที่16จะกลับมาใหม่ แล้วก็ อย่าลืมวันเกิดแล้วก็มาฉลองวันเกิดมันสิเกี่ยวโยงกันบ่
อืม
ว่าซั่นป๊าดมันคือให้ปริศนาคักแท้ว่าซั่น FC ว่า
อืม
ไปบ่แม่นวันเกิดแต่ว่าเป็นพ.ศ.
อืม
<laughs> เพราะว่าผมเอา
เป็นพศเกิด
ครับเอาสู่ FC ฟังว่า เลขของ <coughs> เลขของงวดที่ผ่านมานะมีโอกาสที่จะ มางวดนี้ก็เป็นไปได้เพราะว่า เป็นหยังเพิ่นก็สิต้องมาเว้าถึงเกี่ยวกับวันเกิด
อืม
เพราะว่า งวดวังหันต่องวดคืออย่าลืมวันเกิดที่ลงไว้คือ160617มันว่าครับ
อืม
ได้แท้ไปพ่อสอว่าซั่น ผมก็เลยว่าโอ้ยว่าซั่นดอก บังกะสิบังโดนคักโพดกับบังไก่โพดจักผู้ใดสิตีถือว่าซั่นดอกถ้าผู้ใดถือก็ถือว่าเป็นบุญของเพิ่นซะ
เท่านั้นแหล้วเนาะ
นะครับเท่านั้นแหละเนาะ
หลังจากก็ยังงงอยู่เนาะแต่ว่า ฟันว่ามันก็มันเกี่ยวกับวันเกิดอยู่ดิ
ครับ
เป็นบ่มือไทยมาจากงานวันเกิด
ครับ
นั่นน่ะ38 ปีถาม
38 ปี
ว่าอายุเท่าไหร่นะว่าที่ถาม
ครับ ครับ
โอ้ยบ่ถามมาถามถามมาถามตอนที่พระอาจารย์ว่า
ครับ แต่ว่า FC ห้าลังคน บ่ตี38นี่ครับเพิ่นตี308
จากนั้นเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นแล้ว
30 กับ 8แต่ว่า ตีหลังหวยออกก็คือเฮ็ดเว้าจังไดมันก็คือเนาะครับ
มันก็คือล่ะแต่ว่ามันบ่ได้แน่นอนแต่ว่ามันก็ บ่ได้ว่าเลขถูกหรอกบ่มันบ่เข้า
แม่นครับบ่เข้าบ่เข้าให้ว่า2งวดแล้วนะครับเนาะอาจารย์เนาะ2งวดแล้วที่บาทนี่
มันจะเสียบอยู่นี่
ครับ หลุดไป2งวดนะครับหลุดไป2งวดแล้วก็โอ้ยปูซั่นดอก จังไดก็มาโปรดมาผายแน่ จังน้อยก็สิเป็นบุญเดือน4แล้วจังน้อยก็สิเป็นงาน วันที่11กับ12นี่ยังคือเก่าบ่ครับวันที่11 12 ยืนยันบ่
คือเก่าคือเก่า
แต่ว่า เป็นมื้อใดแท้
ถ้า
สรุปไปครับ
บ่ใจก็มีตัวความผู้เดียวหรอก เมื่อไรกันแน่นะงานแต่ว่าวันที่
ครับ
11นั่นแหละ
ครับ
งานมืองานวันที่11 FC อยากมาอยากเจอหน้าอยากพ้อหน้าก็มาเมื่อวันที่11
ครับ ครับ
เขียนหน้าพระอาจารย์
ครับ
นั่น
คือเว้าให้งงจ้ะอาจารย์
ว่า
มางานวันที่11กับ12นะแต่ว่ามันอยากเจอหน้าให้มาวันที่11แล้ววันที่12เฮ็ดหยังล่ะ
เอาวันที่12ถวายยังไงเนี่ยแต่ว่าเป็นงานนี่คืองานที่ 11นี่สินะ
อ๋อก็เลยงง
จัดงานนะ
ครับ
นั่นล่ะ
แล้วก็ FC ท่านใดอยากสิ ได้ อันไหนก็ครับที่พระอาจารย์เฮ็ดไว้ฝากตอน FC ครับ
หน้าค่า
นาคาเรียกทรัพย์บ่ครับพญานาคาเรียกทรัพย์มันบ่ครับ พญานาคาเรียกทรัพย์นะครับเนาะ กะแวะเวียนเข้ามาครับมา ร่วมงานของพระอาจารย์วันที่11
เฮ็ดไว้ให้ FC ที่มา
ครับเฮ็ดไว้ให้ FC ที่มาร่วมงาน
อยู่ใกล้อยู่ไกลเขาอยากมาก็มาจัง
ครับพญานาคาเรียกทรัพย์นะครับ เฮ็ดแล้วแล้วบ่ครับผมอาจารย์
แล้วเบิ่ง เอาเบิ่งเลยตัวเนาะ
โอ้เป็นแบบนี้มั้ยครับ พญานาคาเรียกทรัพย์
อันนี้รุ่นพิเศษสำหรับ FC นั่นนี่
รุ่น นะครับรุ่นพิเศษสำหรับ FC พญานาคาเรียกทรัพย์นะครับเนาะอันนี้ พระอาจารย์เตรียมไว้ถ้าแจก FC แล้วก็ญาติโยมที่มาร่วมการร่วมงานครับผม
มี60ดอก
มี60ดอก
เห็นนะคะ
แต่ว่าก็น่าจะพออยู่ดอกครับเพราะว่าเพิ่นก็คือสิบ่
พญานาคาเรียกทรัพย์ค่ะ
บ่เฮ็ดหลายนะ
หลายดอก
เพราะว่ารุ่นพิเศษบ่เฮ็ดหลายนะ
นะครับ สวยนะเนี่ย
ค่ะ
<laughs> งามๆครับผม มีปิดทองนะมันบอกครับปิดทองนะแล้วก็
แจกฟรีบ่ค่ะอาจารย์
แจกฟรี
อันนี้แจก FC ซุ่มมานี่แหละซุ่มไปมั่งร่วมงานนี่แหละ
ครับ
อืมมาก
อันนี้นะคะขอเน้นย้ำนะคะพระอาจารย์แจกให้ฟรีนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมงานนะคะ นอกจากจะได้มากราบพระอาจารย์แล้วเนาะยังจะได้
บอกรุ่นนะ
ของดีติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะคะนี่ค่ะ
หน้าค่า
พญานาคาเรียกทรัพย์
เอาบานี้ก็
อ๋ออันนั้นหมดแล้วบ่นั่นนะ
เรียบร้อยครับผม เมื่ออันไหนครับผม
มาลาปรับไปดิ
มหาลาภปราบไพรีหมดแล้วครับผมเหลือแต่
FC ก็บ่เอาแล้ว บ่
บ่เอาจังไรผู้เพิ่นบ่ได้ก็มีพระอาจารย์
มีที่หนูเหลือสองดอก
อยู่ที่นอนมี2 อันเหรอ
มีสองดอกใช่ใช่เบิกพระอาจารย์มาบูชาพระอาจารย์มีสองดอกค่ะ
อ๋ออยู่กับแนนมี2นะครับ อยู่กับแนนเหลือไว้ อะไรนะมหาลาภปราบไพรีอยู่กับแนนมี 2อัน
ค่ะถ้าเกิดใคร จะรับก็ได้สองดอกค่ะสุดท้าย
อยาก หากผู้ใดอยากบูชาก็ติดต่อไปแนนพระด้วยครับผมแต่ว่าอยู่กับคนมีโชคตอนนี้เหลือแต่มหาทรัพย์รับโชค ครับผมก็เหลือประมาณจัก50นี่แหละครับ มหาทรัพย์รับโชคมีอยู่ประมาณ50ครับผมแต่ว่ามหาลาภปราบภัยดีไม่มีแล้วจริงๆนะครับ
นี่น้ำพระอาจารย์20ดอก
ฮะ
พระอาจารย์เก็บไว้อยู่20 ดอก
เอ้า พระอาจารย์เก็บไว้20บ่
ไว้เก็บไว้
เก็บไว้ถ้าให้ญาติโยมที่ทางไกลเพิ่นเข้ามานี่บ่ครับ
เป็นยัง อาจจะเก็บไว้นั่นน่ะว่ากาคนไม่โชคว่าสิจังไดมันสิขาดก็เลยเก็บไว้ก่อนหน้ามาซั่นหรอก
โอ้ยพระอาจารย์ก็บ่บอกหลายท่านถามมาบ่ได้ ผมก็คิดว่าถ้าหมดแล้วหมดแล้ว บัดได้แท้
ของว่าอันนั้นอันรุ่นนั้นอันของมัน มาลาปาเปรี่มันจะเป็นแบบนี้ของพระอาจารย์นะที่เก็บพระอาจารย์เก็บไว้20ดอก
ครับ ครับ
จะเป็นจังซี่ล่ะจะเป็นคือจังอันนี้แหละแต่ว่ามันจะเป็นยันที่เขา
ครับเอาชุดมาเราเรียกของอาจารย์
แต่ว่ารุ่นที่อาจารย์เฮ็ดบางเงิน อาจารย์บ่ลูกปืนนะ
หมายถึงว่าที่สิเฮ็ดไปแจกญาติโยมนี่บ่ครับ
บ่นั่นมหาลาภที่มันพระอาจารย์นะ20 ดอกนะ อาจารย์บอกลูกปืนเฮ็ดดิ
อ๋อ ครับ
อาจารย์นี่อาจารย์สวดพิเศษจริงๆนะ
ครับ
ตัวนี้นะ ตัว20 ดอกนี่ที่เหลืออยู่นี่
แต่ว่า โอ้แต่ว่าก็งามอยู่เด้ครับอาจารย์
เพราะตัวนั้นมหาลาภปาปริตัวนั้นมันจะเป็นลูกปืนแม่นบ่
ครับ
อันนี้พระอาจารย์เอานี่แหละ เฮ็ดป้อมกันนั่นน่ะอัดป้อมนี่อัดยังไง
ครับ
สวดไว้ พระได้จงไว้
ครับ เอาโอเคครับผมคร่าวๆเอาพระอาจารย์ตอนนี้9 นาทีแล้วครับบาทนี้ <laughs> บอกกันไปก่อนว่าแป๊บเดียวนึงไหม
ไป ได้เวลาก็กลับตัว
กะสิขออนุญาตนี่ครับบัดนี้พระอาจารย์ครับ
เอาไปป้าแต่งกันไปแล้วดิไป
ขออนุญาตสอบถามความฝันหนะครับ
เอา ว่ามันคือว่าพ่อแล้วจ้ะนะ
เรื่องอื่นไหมครับเรื่องนี้ขาดว่าใดเด้วันนี้จะขออนุญาตสอบถามความฝันของพระอาจารย์เนี่ยเพราะว่าเมื่อนั่นที่เขามาตอนวันที่17ตอนเช้า
มา
พระอาจารย์ เขียนแต่ตัวเลขให้ บอกว่าไปเว้าโลดผมก็จักสิเว้าจังไดมีแต่ตัวเลข
เอา
จักสิเว้าจังไดบัดนี้ผมมีความสิเว้าก็เลยเว้าบ่ได้ครับ
ทุเที่ยคือเว้าอยู่แต่ตัวเลขให้คือเว้าโลดซั่นน่ะ
เอาปกติอาจารย์ก็สิเล่าความฝันสู่ฟังแม่นบ่ผมก็สิไปเว้าถ่ายทอดให้ FC เพิ่นฟัง <coughs> ถ้าจะเอาแต่ว่าโอ้นี่เด้ออาจารย์ฝันแล้วได้เลขตัวนี้ มันก็สิเว้าแป๊บเดียวว่าพอนาทีก็จบทันตัวครับ
บ่ มันก็ฟันจะจ่อเลย
เอาฝันจ้อๆกับว่าเป็นยังครับอาจารย์เอาบัดนี้ว่าอาจารย์ฝันว่าจังไหนครับแนวทางที่ไปที่มาของเลขตัวนี้ <laughs> โยนแล้วนี่บัดนี้
ฝันว่าปูปลามาให้ ปูปลาคอมาให้
ปูเอาปลาคอมาให้ปูเอาปลาช่อนมาให้ ให้คนเอามาฝากให้คนมีโชคคือเก่าคือจังเอาฝากใครบ่ครับ
บ่มาให้รถมาให้พระอาจารย์นี่
เอามาให้เลย
เอาปลาคอมาให้
จักโตครับ
ฮะ
เอามาให้จักตัว กี่ตัว
นับไปมันได้60ตัว แต่ว่ามันสิแล้วแล้ว60ตัวมันนั่นตัวนึงมันได้ใส่ มาเลย มาอีกตัวนึงอันนี้
บืนมาเอาเองตัวนึง
เบื่อมาอีกตัวนึงจะมาเห็นมันเลยเอาเป็น61ตัวไปสนุกนับเป็น61เลย
เอา ปูเอาปลาช่อนมาให้60ตัว แต่ว่า บัดนี้จักอีกตัวนึงมาใส่บืนตั้งงับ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 มาคือเตานี่บ่ครับ
ว่ามันก็คือปลาแหละมา
ปลามันจะปลาช่อนนะครับ คิด จินตนาการ เวลาปลาช่อนมันไตอยู่บนบกครับนั่นแหละมันก็สิไต บืนตับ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 มาลักษณะนั้นเลยเห็นบ่ครับ ก็เลยว่าเอาเป็น61โหลดว่าติ
ก็นับเป็นนั้นมันมาอยู่นำกันเนาะ
61
มันบ่อยู่ในของมันบ่อยู่ในหยังดิ
61
มันอยู่ใน เป็นเต็มอยู่ดิอยู่ในบริเวณนี่สินะ
อบคือปลานี่
บ่อยู่ในที่กักขังนี่
ไม่มีภาชนะใส่มา
บ่มันสิอยู่นำ
แต่ว่ากองอยู่เลย ว่างอยู่พื้นลักษณะเป็นพื้นเป็นหยังจังซี่บ่ครับ
ก็เลยนับเบิ่งกันนะ
นับได้60ตัว
เพราะว่าสินั่นแล้วก็มีตัวนึงออกมาพอดีนี่ออกมาอีกนี่
จักบืนมาแต่ไส
จักมันจะใส่มันถือกินหมู่มาว่าซั่น
จัก ไออาการที่ปลามัน ไต่ๆมานี่เขาเรียกเขาพูดว่ายังไงภาษาไทยเนี่ย
ดิ้นเนี่ยปลาดิ้นเนี่ย
ไม่ใช่ปลาดิ้น
อ้าว แล้วจะเรียกว่า
ถ้าภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าปลาบืนปลาบืน
มันบืนมันจะใส่บุ
อ๋อที่บ้านไอ้ที่กรุงเทพเวลาเขาเห็นปลาทำลักษณะนี้เขาบอกว่าปลาดิ้นเนี่ย <laughs> บอกว่าอะไร
สมมุติว่ามันอยู่ในหนอง
ตะกายบอก
ฮะ
มันอยู่ในหนอง
ตะกายเหรอะคะตะกายออกมา
ตะกายใช่ไหมมันตะเกียกตะกาย
ตะเกียกตะกายออกมา
ตะกาย
มา
อ๋อโอเคค่ะ
ขึ้นมาเกียรตะกาย
ปลามันตะกายเนาะ
นั่นล่ะ
ตะเกียกตะกาย
นับได้60ตัวปูออกมาให้นับได้60ตัวตอนแรกบาดนี้สักพักหนึ่งไม่รู้ว่าอีกหนึ่งตัวตะเกียกตะกายมาจากไหน
กำลังสิเก็บแล้วนะ
กำลังจะเก็บ
กำลังสิเอา60ตัวเข้าแล้ว เอาเข้ากะละมังแล้ว มันมีตัวนึงมาอีกตัวนึง
ครับ
ตะกายมาหาเพื่อนอีกหนึ่งตัวบอก
นี่คือที่ไปที่มาของตัวเลขที่พระอาจารย์บอกไว้ นี่คันแม่นพระอาจารย์เว้าสู่ผมฟังแต่มือนั่นผมเว้าสู่พี่ฟังไปแล้ว <laughs> อาจารย์เว้า
เรายังก็บ่ได้ง่ายครับ ก็มีส่ำนี้ล่ะ
ผมก็ได้แต่ตัวเลขแค่ผมสิไปนั่งเว้าจังไดครับผมเว้าบ่เป็นคือกันคันมีแต่ตัวเลข มานี่ก็เดี๋ยวก็ เอานี่เนาะครับเนาะเอาให้ซี่เพิ่นเบิ่งด้วย
ค่ะ โอเคค่ะขออนุญาตนะคะ แผ่นกล้องลงไปแป๊บนึงค่ะ
เพราะว่านั่น
ฟึบ
อาจารย์ที่ขอฝากอีกอันนึงสนุก
เดี๋ยวหนูขยับให้ก็ได้มันหมุน
ปลาอีหยัง
นะ
ปลาอีหยังค่ะ
อ๋อติดกันนะคะ
พระอาจารย์ขอฝากแน่นี่ฝากอันนี้มันบ่แม่นนะพระอาจารย์ขอฝากกันเลขมักนะ
อ๋อ
มันไป38
เลขชอบส่วนตัว
38
38นี่งวดที่ผ่านมานี่ครับผม
ขอปากกาแดงขอปากกาหน่อยค่ะ
แต่ว่าพระอาจารย์คิดมัก
ชอบส่วนตัว
ล่างล่างอย่างเดียว
ชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัวล่างอย่างเดียว
ชอบส่วนตัว ล่างอย่างเดียว
รู้สึกว่าคันมักส่วนตัวยามใดก็สิอยู่ที่38กับ83นี่เนาะ หลายเที่ยวหลายงวดมาแล้วเนาะ38กับ83คือมักส่วนตัวเกี่ยวของกันอีหยังเนาะกับอาจารย์เนี่ย38นี่
ล่าง
โอ้โห
เลขนี้มีที่มา
ที่อาจารย์เขาบอกอายุ38มันนะ
อืม
มันจัดงานวันเกิด
ปึ๊บครับผม นี่ก็เป็น
เดี๋ยวของหนูวางห่างหน่อยนะคะเพราะว่ามันไม่ติดของหนูโทษทีค่ะ
ได้ เลย
มันจะไม่ติดเลขอันนี้ ฟึบ
ตำนี่ดิอัน
ความฝันบอกครับ
บ่เอาหลายบ่ให้มาอีกเลยว่าซั่นดอก
โอ้พระอาจารย์บอกป่วยเห็นบอกครับ
อย่ามาหลายเอาซ้ำนี่แหละว่าซั่น แล้วก็ขอเน้นๆ
ค่ะ
ว่าสิจัดงานอยู่ว่าซั่น
ครับ เอาก็คือรอบนี้ บ่เหมือนงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานี่เขียนใส่ตะกร้ามา907นะครับแต่ว่าออก80ครับ
อันนี้เพิ่นก็ซิบใส่ข้างหูดินี่ นี่ตัวนี้
ปิ๊บ
ก่อนนั้นปลาสิเบิดมามันบ่
ครับ
ตัวนึงมันได้60มันบ่
ครับ
เพิ่นมาบอกเรา861เพิ่นบอกใส่หู เพิ่นบอก
ให้ว่าเสียงกระซิบมานำ
ว่า861พอได้เฮานับได้60ตัวมันบ่
ครับ
เพราะว่าอันมันตัว6ตัวเพิ่นว่า861ปลาตัวนั้นออกมาพอดีอีกมาตัวนึงเป็น61พอดี
อืม
เอาครับบาทนี้ไม่ใช่แปลจากความฝันด้วยครับเด้อ หรือจะแปลจากความฝัน กับว่าได้คือกันแต่ มีเสียงปริศนา กระซิบมาตามสายลม นะครับแล้วก็ลอยมาลอยมาแล้วก็มาเข่าหูพระอาจารย์ครับ861ว่าสั่น ซึ่งปลาก็เป็น8ถ้าแปลความฝันเนาะครับอาจารย์เนาะ มีอยู่61ตัว ตอนแรกมี60ก่อน บาทนี้
เพิ่นมาบ่ดีนับใน60ตัวเพิ่นว่าเพิ่นมาบอกว่า861 บัดนี้มีตัวนึงออกมาพอดี
ครับ ครับ นะครับจักตะเกียกตะกายมาแต่ทางไหนแล้วก็มาร่วมกับหมู่เป็น61ตัว <laughs> นี่ครับที่ไปที่มาครับชัดเจนครับผมบาทนี้สำหรับตัวเลข81ก็คือจับออกมามันบ่ครับจับออกมาจากนั้นมันบ่
แปดนั่นคือว่าปลาแปดกับตัวนึงมันออกมาเนี่ย
อ๋อ
ปลาแปดก็ได้เอาตัวนึงพอดี
ปลาก็เป็น8แล้วที่มาทายมูนี่
ตัวนึง
ก็คือ1ตัวที่มาที่หลังก็เลยเป็น81ถ้าทั้งหมดเลยก็คือ8 61อ๋อ
6
บานี้ก็ ชอบส่วนตัว นะครับเลขชอบส่วนตัวนี้ พระอาจารย์คิดมักครับ38อ่ะโอเคก็ชัดเจนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขอย้ำไว้คือเกาวาเป็นเพียงความฝัน
แค่ ความฝัน
ครับให้ใช้สติพิจารณาดีๆครับผม เนาะทุกอย่างไม่มีความแน่นอน
ใช่ค่ะ
ครับเหมือนงวดที่แล้วนี้คนมีโชคก็มั่นใจมากๆ907นะครับ มันถึงขนาดที่แบบ
ออกภาคกลาง
มันด้วยคือมั่นใจด้วยส่วนตัวนะครับอันนี้คือส่วนตัวคนมีโชคมั่นใจงวดวังหันมั่นใจส่วนตัวกันเต็มที่เลยครับ <laughs> หงายหลังตึม
งวดที่แล้วหนูก็90เต็มที่เหมือนกัน
ครับ
เจ็บจี๊ด
แต่ว่าไทบ้านเพิ่นก็วางซี่ที่พระอาจารย์แม่ออกเพิ่นว่าโอ้ยว่าซั่น เลข907น่ะเป็นหยังคือว่าพากันลดแต้ม มีเก้ามีเจ็ดข้าม8ไป บอกก็แม่นเพิ่นบอก
อืม
เพิ่นปกติเพิ่นจะบ่บอกตรงๆแต่ว่าเป็นหยังคือบ่พากันลดแน่นะอันนี้คือแม่ออกนะครับแม่ออกที่เพิ่นมาจังหันนี่โยมอยู่บ้านเพิ่นคุยกัน
โยมที่บ้านโยมที่บ้าน
นะครับก็ว่าก็จักว่าอะไรเนาะสิตี ปานนั่นเนาะให้ตัวใดมาก็สิ
มัน
จับตัวนั้น
ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงเรากันเนี่ย
ครับ
ถ้าพระอาจารย์บอกเลยครับมันยังบ่ถืออยู่เนาะ
โชคไผโชคมัน ครับพระอาจารย์ก็บ่ฮู้คือกันว่าจะมาตัวใดนะครับ
บ่เลยโอ้ครับพระอาจารย์ฮู้พระอาจารย์รวยแล้วล่ะ
<laughs> เอ้า พระอาจารย์อยากรวยอยู่บ่ครับ
เอาด้วยตัว ถ้าพระอาจารย์ฮู้ว่าโอ้บ่ออกตัวนี้เด้อว่าซั่นมั่นใจว่าซั่นว่า
ครับ
กูย่างไปเป็ดเองมื้อนี้ห้วย
พระอาจารย์สิเฮ็ดจังไดครับบัดนี้
ห้วยใส่จัก15ล้านก็ไปวัดรอดตัว
โอ้ยว่ามันสิเฮ็ดอีหยังสิไปออดรอดอยู่นี่
โอ้ย
โอ้ยหลายอย่างแฮะ
ว่าไว้หนักใจได้บัดนี้ ถ้าพระอาจารย์ไปออดหลอดแล้วบัดนี้คนมีโชคสิเฮ็ดจังไดครับ
ก็มาแทนพระอาจารย์ตัว อันน่ะมันก็เป็นแค่ความฝันแปลงซั่นล่ะอันนี้ก็เว้าม่วนแปลงซั่นล่ะ
โอ้ย ครับ
ค่า FC จุกหลายก็ได้เว้าให้ FC หัวหาไปนั่นน่ะ
แล้ว โอ้ สัมพ่อละแหม สัมพ่อปูเพิ่นบังหลาย เพิ่นย่านพระอาจารย์ไปออดหลอด ไปออดหลอดนี่หมายความว่าเปิดอัดหลาดด้วยครับเด้อ คำว่าไปออดหลอดเนี่ยแปลว่าเปิดอัดหลาด
เปิดอะไรคือไปเลยไม่เห็นส้นเลยอย่างนี้เหรอใช่ไหม
ครับ
ไปแบบว่ามีวีแวว
แบบภาษา
ไปออด
น่ะ
หายเข้ากลีบเมฆไปเลยนะ
เอาครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวจากไหนก็สิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี่แหละนะครับผม
เอาแล้ว
ครับ
บัดนี้ อีกจัก นั่นคนโชคยังเข้ามาแล้วพระอาจารย์จะบอกรายละเอียดเรื่องอันนั้นเรื่องงาน
งานเนาะครับเนาะเอาครับผมครับ
เพราะว่ากันที่คุยกับคนไม่โชคมาบอกนี่มันสิญาติโยมสิบ่เข้าใจ
ครับ
ค่ะ
อันน่ะต้องเว้าผู้เดียวคนไม่โชคเว้าผู้เดียวอธิบายผู้เดียว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ว่าวันที่11น่ะเพิ่นสิงานหยังจังซี่นะ
ครับ รายละเอียดเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็สิมาแจ้งข่าว
เวลา เรื่องเวลาอะไรพระอาจารย์สิบอก
ครับ เวลามีพร้อมมีเวลาพร้อมรอบนี้
โอ้
<laughs> เตรียมปากกาตะจดตอนนี้บัดนี้แต่บอกว่ามีเวลา
บอก อาจารย์สิบอก
ครับผม
เวลานะเมื่อไรผู้ มือแล้วแต่สิรับก็ไม่โทรมาอีกหรอก
เพราะว่าหางเจียเวลาก็สำคัญแม่นบ่
สำคัญตัวงนั้น9:39 น.ออก93เนาะ สำคัญอยู่ที่เวลา
กะอีหยังวันที่16เวลาหยังอีกก่อน961
ครับ
916นะ ตรงนั้นแหละ
<laughs> เอา
6 นาทีสิไปแล้วเด้อ
ครับ เอาจังสั้นนะครับเนาะครับ
เออสั้นนะ
ครับขอบคุณ
ประมาณนี้จะ บ่โดนดอกก็สิบอกหรอก
ครับ ครับผม เอา
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เพิ่นก็เตรียมงานอยู่ชาวบ้านก็ได้
ครับ ครับ
นั่นน่ะยุ่นเห็นบ่
ค่ะอ๋อไม่น่าวันนี้คนที่วัดเยอะนะคะ
เตรียมงานจักสาน
ครับ
น่ะเอาสั้นนะเนาะ
ครับผมขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับผม
สาธุสาธ
ครุั
ถูกค่ะ
บ